เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2564 ที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 สปก.สบค. เตรียมเสนอแนวทางผ่อนคลายมาตรการกิจการ กิจกรรมต่างๆ ต่อที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สบค. ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นประธานการประชุม ทั้งนี้ที่ประชุมจะเสนอให้พิจารณาขยายระยะเวลาการประกาศใช้ พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ออกไปอีก 2 เดือน หรือจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 และจะเสนอให้เลื่อนการเปิดพื้นที่แซนด์บ็อกซ์นำร่องในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้เตรียมจะให้ 5 จังหวัดเป็นพื้นที่นำร่อง จากเดิม 1 ตุลาคม ขยับหรือเลื่อนไปเป็นวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เนื่องจากต้องการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้ครอบคลุมประชากรตามเป้าหมายก่อน นอกจากนี้จะเสนอให้ผ่อนคลาย กิจการ กิจกรรมที่ถูกสั่งปิดเพิ่มขึ้นอีก 10 ประเภท ได้แก่ 1. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและวัยก่อนเรียน 2. ห้องสมุดสาธารณะ ห้องสมุดเอกชน ห้องสมุดชุมชน 3. พิพิธภัณฑ์ แหล่งประวัติศาสตร์ โบราณสถาน 4. ศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม หอศิลป์ 5. กีฬาในร่ม ในห้องที่มีระบบปรับอากาศ ฟิตเนส 6. ร้านทำเล็บ 7. ร้านสัก 8. ร้านนวด สปาเพื่อสุขภาพ 9. ธุรกิจโรงภาพยนตร์ ฉายภาพยนตร์ 10. การเล่นดนตรีในร้านอาหาร โดยผู้ประกอบการต้องมีการตรวจสอบและปรับปรุงระบบหมุนเวียนอากาศ และจัดสถานที่ให้เป็นไปตามมาตรการ COVID Free Setting ก่อนเปิดให้บริการ ในส่วนศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า สถานที่กลุ่มกีฬากลางแจ้ง ที่ร่มโล่งมีอากาศถ่ายเทสะดวก การซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยทุกประเภท และร้านสะดวกซื้อ ตลาดสด ตลาดนัด ให้เฉพาะที่จำหน่ายเครื่องอุปโภคบริโภค และขยายเวลาเปิดให้บริการไม่เกินเวลา 21 นาฬิกา เพิ่มจากเดิมที่เปิดบริการได้แค่ 20 นาฬิกา ที่ประชุมยังจะเสนอให้พิจารณาให้ปรับเวลาการห้ามออกนอกเคหสถาน หรือเคอร์ฟิว จากเวลาเดิม 21 นาฬิกา ถึง 4 นาฬิกาของรุ่งขึ้น ขยับเวลาเป็น 22 นาฬิกา ถึงเวลา 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น หรือปรับเวลาใหม่เป็น 4 ทุ่มถึงตี 4 รวมทั้งจะเสนอปรับลดระยะเวลาในการกักตัวในสถานที่กักกันของรัฐ โดยให้ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยในทุกช่องทางที่มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนครบ ตามเกณฑ์มาแล้วอย่างน้อย 14 วัน ให้กักตัวอย่างน้อย 7 วัน และต้องตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT PCR 2 ครั้ง ครั้งแรกวันที่ 1 ครั้งที่ 2 วันที่ 6 ถึงวันที่ 7 ส่วนผู้ที่เดินทางเข้าประเทศ ซึ่งโดยสารมาทางเครื่องบิน และไม่มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน ให้กักตัวอย่างน้อย 10 วัน และต้องตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT PCR 2 ครั้ง ครั้งแรกวันที่ 1 ครั้งที่ 2 วันที่ 8 ถึงวันที่ 9 ขณะที่ผู้เดินทางเข้าประเทศไทยทางช่องทางบก และไม่มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน ให้กักตัวอย่างน้อย 14 วัน และตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT PCR 2 ครั้ง ครั้งแรกวันที่ 1 ครั้งที่ 2 วันที่ 12 ถึงวันที่ 13 ทั้งนี้จะมีผลบังคับใช้วันที่ 1 ตุลาคม 2564 นี้ ส่วนการเข้าพักโรงแรมกักตัวทางเลือก หรือ Alternative Quarantine อนุญาตให้ทำกิจกรรมออกกำลังกายกลางแจ้ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน สั่งซื้อสินค้าและอาหารจากภายนอก และประชุมสำหรับนักธุรกิจระยะสั้นได้ ส่วนสถานกักกันของรัฐ หรือ State Quarantine และการกักกันผู้เดินทางในสถานที่เอกเทศ ซึ่งดำเนินการโดยองค์กร หรือหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน Organization Quarantine รวมถึงอนุญาตให้ทำกิจกรรมออกกำลังกายกลางแจ้ง สั่งซื้อสินค้า และอาหารจากภายนอกได้ ที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังจะเสนอให้พิจารณาแนวทางการเปิดพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 น้อยมาก หรือพื้นที่สีฟ้า โดยกำหนดรูปแบบการท่องเที่ยวขึ้นอยู่กับลักษณะความพร้อมของพื้นที่สีฟ้า คือการจัดพื้นที่ที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ทั้งจังหวัด รวมถึงการจัดพื้นที่ที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ทั้งอำเภอ ตำบล หรือหมู่บ้าน ซึ่งขึ้นอยู่กับความพร้อมของพื้นที่ นอกจากนี้ยังต้องดูเรื่องการจัดพื้นที่ที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ เฉพาะสถานที่ เฉพาะพื้นที่ หรือระหว่างสถานที่ ระหว่างสถานที่ หรือระหว่างพื้นที่ โดยระบบการเดินจะต้องเป็นแบบ Bubble and Seal ที่เรียกว่า Sealed Route ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการพิจารณาผ่อนคลายกิจกรรมครั้งนี้ที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เน้นย้ำว่าจะต้องตอบโจทย์เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ควบคู่ไปกับการควบคุมโรคอย่างเหมาะสม ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยต้องมีแผนเตรียมการและทรัพยากรรองรับสถานการณ์ทางด้านการจัดการด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ป้องกันการแพร่ระบาด รวมทั้งสร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่เป็นหลัก ด้วยความปรารถนาดีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ